คือ สิ่งแรกเลยที่ทำก็คือจอดรถ
อืม
ไม่ได้ดับเครื่อง เปิดไฟหรือเปล่าเปิดไฟอยู่เพียงแต่ว่าปิดไฟต่ำ มันก็จะมี fog light อยู่แค่นั้น
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเฮ้ยจะมีใครมาไหม เราก็เลยเอาเปิดไฟฉุกเฉินไว้หน่อยแต่ไม่ได้บีบแตร
อืม
เสร็จนี้พอ ตากล้องเนี่ยเอากล้องขึ้นมาถ่าย แสงมันน้อย แสงมันน้อยเราก็เลยเปิดไฟแล้วมี เสร็จเราก็เลยอ่ะฉันมีโทรศัพท์ฉันก็อยากจะถ่ายรูปก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหยิบบีบีขึ้นมาเลย
อืม อืม
อุ้ยมันมืดไปเปิดไฟสูงเลย
เปิดไฟสูงอีก
ป้าพอเปิดไฟสูงสิ่งที่ได้ยินคืออะไรรู้ป่ะเอ้า จะเปิดไฟสูงทำไม ใครครับตากล้องเราก็แบบเอ้าเหรอก็มันไม่เห็นนี่ปิด มันไม่เห็นอะไรเรามันน่ะเห็นเราสิไม่เห็นปิดแล้วอ่ะโอเคเราก็ปิดไฟ และไอ้ไฟฉุกเฉินที่เปิดอยู่ ก็เลย ช้างมันคงไม่รู้หรอกนะว่าฉุกเฉิน <laughs> ก็เลยปิดไฟฉุกเฉินด้วยก็อยู่นิ่งๆอ่ะแล้วก็ถอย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 มาเรื่อยจนแบบ เขาก็คืบก็มาเรื่อยๆไง เราเห็นว่าเขาอยู่ฝั่งซ้ายเลนที่เราจอดอยู่พอเขามาปุ๊บเราก็เลยถอยมาอยู่ฝั่งขวาพอเราถอยมาฝั่งขวาเขาก็ตามมาฝั่งขวาตากล้องก็ยังมีอารมณ์ขำพี่รู้ไหมว่ามันพูดกับในโขลงไอ้ในฝูงมันว่าอะไรบอกว่าเอาเร็วลูกตรงนี้มีไฟสว่างสว่างมาเร็วเห็นชัด ก็ย้ายมาฝั่งนี้พอย้ายมาฝั่งนี้เดินมาใกล้อีกเราก็แบบอ้าว ก็ถอยมาฝั่งซ้ายอีก นี่ ด้วยความที่เราสังเกตไงว่า อ่ะ มันมีขอบทางเราถอยมาตรงคอสะพานแล้ว มันก็จะมีราวสะพานอยู่อย่างนี้เราก็ถอยมาชิดกับราวสะพานเลย
โอ้โหเต็มที่เลย
คาดว่าอ่ะมันมีขอบแล้วมันเห็นขอบมันคงจะมาเดินตรงกลางผ่านรถเราไปที่ไหนได้ครับ
มาเลยฮะ
ไอตัวใหญ่ก็เดินมาเรื่อยๆพอมาถึงไอ้ราวสะพานเนี่ยห่างจากเราประมาณสัก 5-6 เมตรมั้ง
อืม
ทำไงเอาสีข้างอ่ะ
ถู
ถูกับราวสะพานเราก็นึกในใจ พอมาถึงเฮ้ยรถเรามันก็ยื่นออกมาจากราวสะพานมันต้องมาถูรถเราแน่เลยตายตายทันใดนั้นเอง ปลายสายตาอยู่ตรงปูน เห็นรถวิ่งมาแล้วก็จอดแล้วก็เปิดไฟสูงปาบปาบแล้วก็ได้ยินเสียงคน โวยวายอะไรสักอย่างหนึ่ง
คนนั้นก็คือ
หมอรถ
พี่หมออย่างเงี้ยจริงๆแบบอย่างที่พี่ไม้ทำเนี่ยไปหลบตรงสะพานเนี่ยถูกต้องไหมอ่ะ
คือลักษณะที่เขาเดินเข้าหาเราแล้วเราถอยถูกต้องแล้วฮะตั้งสติเขาเดินหาเราเราก็ค่อยถอย
อืม
นะถูกต้องแล้วล่ะ
อ่ะ
นะแต่ว่าไอ้กรณีที่ ช่วงแรก